สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นปักหลัก10บน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 สถิติถูกมาแล้ว 10 งวดติดต่อกัน สำหรับสูตรนี้จะเป็นเลขเด่น 4 ตัวมา 1 ตัวนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 5 บวกด้วยแถวที่ 16 บวกด้วยแถวที่ 18 บวกด้วยแถวที่ 19 และบวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก10บนตัวที่ 1 บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก10บนตัวที่ 2 บวกด้วย 5 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 บวกด้วย 7 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 4 มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 16 ตุลาคมปี 64 7บวก9เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก3เป็น23 23บวก8เป็น31 31บวก1เป็น32ก็จะได้เลขเด่น2 31บวก2เป็น33ก็จะได้เลขเด่น3 31บวก5เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6 31บวก7เป็น38ก็จะได้เลขเด่น8ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่1พฤศจิกายนออก37เข้าเลข3นะครับเข้าปักหลัก10บนเป็นงวดที่1ต่อไปเป็นงวดวันที่16พฤศจิกายนปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1พฤศจิกายนปี64 3บวก7เป็น10 10บวก5เป็น15 15บวก9เป็น24 24บวก5เป็น29 29บวก1เป็น30ก็จะได้เลขเด่น0 29บวก2เป็น31ก็จะได้เลขเด่น1 29บวก5เป็น34ก็จะได้เลขเด่น4 29บวก7เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16พฤศจิกายนออก61เข้าเลข6นะครับเข้าปักหลัก10บนเป็นงวดที่2ต่อไปเป็นงวดวันที่1ธันวาคมปี64เราได้เลขเด่นปักหลัก10บนคือเลข1เลข2เลข5เลข7เลขท้าย2ตัวบนออก58เข้าเลข5นะครับเข้าปักหลัก10บนเป็นงวดที่3ต่อไปเป็นงวดวันที่16ธันวาคมได้เลขเด่นปักหลัก10บนคือเลข3เลข4เลข7เลข9เลขท้าย2ตัวบนออก35เข้าเลข3นะครับเข้าปักหลัก10บนเป็นงวดที่4ต่อไปเป็นงวดวันที่30ธันวาคมได้เลขเด่นคือเลข0เลข1เลข4เลข6เลขท้าย2ตัวบนออก68เข้าเลข6นะครับเข้าเป็นงวดที่5ต่อไปเป็นงวดที่17มกราคมปี65ได้เลขเด่นคือเลข4เลข5เลข8เลข0เลขท้าย2ตัวบนออก59ก็เข้าเลข5นะครับเข้าเป็นงวดที่6ต่อไปเป็นงวดที่1กุมภาพันธ์ปี65ได้เลขเด่นปักหลัก10บนคือเลข0เลข1เลข4เลข6เลขท้าย2ตัวบนออก08ก็เข้าเลข0นะครับเข้าเป็นงวดที่7 ต่อไปเป็นงวดที่ 17 กุมภาพันธ์ ได้เลขเด่นคือเลข 5 เลข 6 เลข 9 เลข 1 เลขท้าย 2 ตัวบนออก 9 7 เข้าเลข 9 นะครับ เข้าเป็นงวดที่ 8 ต่อไปเป็นงวดวันที่ 1 มีนาคม ได้เลขเด่นคือเลข 6 เลข 7 เลข 0 เลข 2 เลขท้าย 2 ตัวบนออก 0 5 เข้าเลข 0 นะครับ เข้าเป็นงวดที่ 9เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ คืองวดวันที่ 16 มีนาคมปี 65 งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เราได้เลขเด่นปักหลัก 10 บนคือเลข 0 เลข 1 เลข 4 เลข 6 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออก 6 7 ก็เข้าเลข 6 นะครับ เข้าปักหลัก 10 บนเป็นงวดที่ 10 ติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บน งวดที่ 1 เมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมา คืองวดวันที่ 16 มีนาคมปี 65 6 บวก 9 เป็น 15 15 บวก 9 เป็น 24 24 บวก 0 เป็น 24 24 บวก 3 เป็น 27 27 บวก 1 เป็น 28 ก็จะได้เลขเด่น 8 27 บวก 2 เป็น 29 ก็จะได้เลขเด่น 9 27 บวก 5 เป็น 32 ก็จะได้เลขเด่น 2 27 บวก 7 เป็น 34 ก็จะได้เลขเด่น 4 ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บน งวดประจำวันที่ 1 เมษายนปี 65 ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 2 เลข 4 เลข 8 แล้วก็เลข 9 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะลงเลขเด่นปักหลักหน่วยบนนะครับ 4 ตัวมา2มานะครับ 1 ตัว แล้วก็จะมาจับคู่กับเลขเด่นปักหลัก 10 บนของสูตรนี้นะครับ เราก็จะได้เลขเด่น 2 ตัวบน 16 หางนะครับ ก็รอชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ และถ้าไม่อยากจะพลาดในคลิปต่อๆไป ก็สามารถ แอด Line ID ของผมได้นะครับ ซึ่งถ้าผมลงคลิปต่อๆไป ผมก็จะแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับทาง Line ID นะครับ ซึ่ง Line ID ของผมก็ได้วางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ สำหรับเลขเด่นปักหลัก10บนที่ได้ทั้ง4เลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ